สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Pro Player Kane Zone กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักหรือว่าพอได้ยินจากเกม Marvel Rivals นะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาลองเล่น จะเป็นยังไงกันบ้างก็เชิญรับชมกันได้เลย
เฮ้ยมอเตอร์ปอ42ว่ะตัน
ใช่ มาคนเดียวไม่มีรถไฟ
โอ้
เออ <laughs> ความจำยังชัดเจนว่ะเฮลเฮเว่นเหรอ เฮลเฮเว่น ไม่รู้สิ
ด่านแม็กกี้อ่ะด่านข้างๆลาวา
เออนึกออกอยู่แต่ว่าไม่รู้จะแบน
<laughs> หรือมูลไหนวะ โอ้ใบบักกี้กันเต็มเลยวะ สู้สู้กับเขาดีกว่า นะ40% โอ้จัดไปเพื่อน S เอาแทง
30 seconds before you attack. Get ready.
จริงๆก็ตามใจมึงนะ ถ้าไปแทง
Concerned yourself, my floating friend.
ใครถามวะ อ๋อ 12เหรอ
You shall not face this alone. Together, we are a mighty forest. When our foes fall,
คอมนี้ก็ได้ไม่หรอก
we shall be left standing.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
อันนี้พี่
All you need to do is capture the mission area.
เกมไม่ เป็นไร มาเลย
Got it?
อืม เขาแทงโอ้ เหี้ยคอมมันค่อนข้างอันนี้ ไม่โดนบ้าไม่โดนไม่โดนอุ้ย เชี่ยไม่อย่างไว
The mission area is yours to capture now.
กูว่าต้องเอาวันด้ามาวะจริงๆเล่นกับแพนเทอร์
Goodbye for now.
ปิดโคตรไวเลยอะเมื่อกี้ โอ้แบบรวดเร็วจัด โหมาแล้วเหรอ เฮ้ยเราก็บ่อฮิวป่ะใช่ไหม เสือดำอยู่หลังปะ เฮ้ยพี่รถไฟเขาวิ่งแล้วว่ะ เออ ทั้งวันยังได้
อย่างนี้ทั้งวันยังได้
เฮ้ย ศึกนี้กูไม่ขอยุ่งเกี่ยวแล้วกูไปละ <laughs> ศึกของกัปตันเขา ถอยดีกว่า กัปตันวิ่งหลังกัปตันวิ่งหลัง โดน
Jury! Executioner!
หูแม่งได้โล่อะ ขอแอบกันแล้วกัน โอ้ ชิบหายละ
Past the halfway point.
ขอถอยก่อนนะจู กูอยู่ข้างบนว่ะ อ้าว ไอ้เหี้ย โยนไม่โดนกูแต่กูก็ได้มันตัวเดียว เพื่อนอันติเข้าไปนะ ตัวหนึ่งข้างบน เสือดำ ใช่แบบอันติตอนโดนล็อกพอดีอะแล้วแบบเพื่อนเราโดนอันนี้กันอยู่ เฮ้ยแต่เราได้ไซส์เรื่อยๆนะเออดีอยู่นะ
Keep fighting until we have a winner.
โอ้ โห อ่า อืมแพนเทอร์ก็ แพนเทอร์ไม่ได้อันนี้หรอกแต่ว่าป่วนอ่ะค่อนข้างป่วนเลย อืม ใช่ใช่ใช่มันก็
Be right.
อืมได้อยู่ได้อยู่ อ๋อ ไอ้นะมันก๊อปแพนเทอร์ไป <laughs> เฮ้ยหลบหลบก่อนก็ได้นะเออ
Anyone willing to help?
มึงเร็วไปว่าพี่ชาย
By the eye of Agamotto!
เฮ้ยซับโดนซับโดนโอ้ซับโดน ไม่น่าเลยว่ะ ทำเล่นทำหัวเฉยเลย
Goodbye. Anyone willing to help?
ว่าไงมทบ2442หรือเปล่า
That's better.
Tremble before fast!
Keep going.
พี่บาสแกอยู่ไหนวะ ไอ้ เอาจริงตอนนี้มองเจอแต่แท้ง
Sneaking from behind.
พี่บาสแกแม่งรวดเร็วจัด อุ้ย แพนเทอร์เกือบตายแต่ไม่ตาย ซับตายหมดซับตายหมด
The area's almost yours.
สามตัวได้หมดเลย
That's better.
ไอ้แพนเทอร์เนี่ยเขาแบบรวดเร็วจริงนะแบบ
Fighting until we have a winner.
ไม่ทันจริงๆอ่ะ
One down.
สวยอยู่ อ่า แต่แบบโคตรเร็ว เออ กับ
30 seconds before you attack.
อ๋อ รถไฟก็มาตอนแรกกูคิดว่ารถไฟไม่มา
Get ready.
มาตอนแรกนึกว่ามาจากมทบ
The version of you that I knew, I mean. Well, I hope this version proves worthy too.
โอ้เอ็นฟอน ออฟแบ็ก เกอร์
It will. I mean, Easy, kid. I'm just giving you a hard time. Let's fight the bad guys.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area. Got it?
แต่ว่ารอบนั้นไม่ใช่พวกนี้ใช่ไหมที่ว่าไอ้หลังกับมวยจีนอะไรน่ะ ไอ้พวกนี้เป็นคนตบมุกใช่ปะ อ๋อ อ๋อ <laughs> อันนั้นหาจริงแบบโอ้โห
A little help, please.
Hold still. I'm trying to help.
เฮ้ย
A disappear.
By the eye of Agamotto!
โอ้ ยโดนอากาโมโต้พอดี ขออนุญาตยัดแทงนะครับทุกคน
Tremble before fast! The moon!
อุ้ยแคร์คอนชูมา อุ้ยจะตายอ่ะ เออใช่ใช่
I am much better now.
โหมัน disappear ใส่กูพอดี
Unite's Ankh, I presume?
ได้ซับตัวเดียววะ โอเคละ เล่นเล่นแย่บอกโอเคจบ
Always count on me, partner.
สวย โอ้เอาเรื่อง
Enchanted object. Interesting. Now, a disappearing act. You're not
ใช้ไปสักแป๊บใช้ไปสักแป๊บหนึ่งน่าจะครึ่งหนึ่งนี่แหละมั้งหมายถึงว่าถ้ามันจะมี
I'm an easy target.
โอ้ มาดีว่ะตอนนี้สวย
They've almost got it! That's better.
ตันพอท่อพอท่อพอท่อ
We'll have to keep fighting until we have a winner.
กูได้ฮิวกูได้ฮิว อุ้ยชิบหายละ <laughs> โน อยู่ๆผมมาโผล่ตรงนี้
I won't make the same mistakes again.
สวย
มาแล้วแบบมูนไนท์เดอะ
ใช่ ตันได้อะไรล็อกเก็ตเหรอ อ๋อ เพราะว่าไอตัวไอฮิวหนึ่งกูได้ก็ชิวเลยดิเราได้ฮิวคู่
น่าสงสารนะรถไฟวอเตอร์บอล ตั้งใจเล่นแท้
เฮ้ยทำไมอ่ะ acknowledge บาร์ทำไมวะบาร์เขาก็อุตส่าห์จะป่วนนะเว้ย
นั่นเด็ก
ก็ป่วนอยู่นะ
แผงหลังอ่ะ
เออ ไม่ทีมเราเป็นคนพิมพ์หรอกไม่ใช่อะไร อืม
หรือว่าความฝันกูจะเป็นจริงแล้ว
หรือจัดไป
นี้
จัดไป เราจะได้ ปลดวางจากเกมดีๆแบบนี้เถอะ
ปลดวางจากเกมดีๆแบบนี้เถอะ
มาดีว่ะตอนนี้ นี่แกไม่เปลี่ยนว่ะ เชีย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Marvel Rivals นะครับเกมที่เรารักแต่ว่าไม่เคยรักเราเลย หากคนไหนชอบก็อย่าลืมที่จะไลค์คลิกหรือว่า Subscribe คลิกให้ช่องนี้เติบโตขึ้นด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับอะไรก็รอชมและติดตามกันได้เลยครับ